สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับกับเกม Channel ที วี วันนี้ จะมาขอโทษท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ทำคลิปไปบอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด ถ้าเข้าล็อกอินนะครับ มันจะ ได้แพ็กการ์ด S บวกกับ แอนจี้เครื่องราง S นะครับ อพอดีว่า ไม่ใช่นะครับเออผมก็เข้าใจผิด ผมก็ขอโทษทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับ อ่าก็คือว่า อ่า ก็คือว่า อืม อ่า นี่ครับ เอาง่ายๆนี่ครับ กระดานเข้าเกมครับ ยี่สิบแปด วัน อัปเดตเข้าเกมทุกวัน and รับ combo set คาร์ด S นะครับ เข้าเกมครั้งแรกในแต่ละวัน กระดานเข้าเกม ยี่สิบแปด วันจะปรากฏหรือสามารถตรวจสอบกระดานเข้าเกม ยี่สิบแปด วัน ได้จากล็อบบี้แถบเมนูขวามือครับ and เริ่มต้นใหม่จากการอัปเดตนี้ครับ เข้าเกมครบ ยี่สิบเอ็ด วันรับครับ ห้าหมื่น ทอง and แพ็กการ์ด S ถึง S บวกนะครับ and สุ่มจี้เครื่องราง S เข้าเกมครบ ยี่สิบแปด วันรับ แสนทองแพ็กการ์ด S บวก and จี้เครื่องราง S เอาง่ายๆครับ and จี้เครื่องราง S เนี่ยไอจี้เครื่องราง S เนี่ยคือว่า วันเข้าครบ ยี่สิบเอ็ด วันก็ได้หนึ่งอันฟรีๆครับ เขาครบ ยี่สิบแปด วันก็ได้ สุ่มจี้เครื่องราง S แบบฟรีๆเท่ากับ ยี่สิบแปด วันนะเราเข้านะเราได้ฟรีๆเลยนะครับสองอัน ไอ้แพ็กการ์ด S ถึง S บวกเนี่ยอ่ะเราตีเป็น S เฉยๆอ่ะ เราตีเป็น S แล้วก็ได้ฟรีแล้วอันนึง แพ็กการ์ด S บวกนี่ เราก็ได้แล้วใช่ไหมครับอ่า ก็คลิปที่แล้วครับขออภัยนะครับผิดพลาดไปนะครับเออผมก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดคือวันนี้นะครับอันที่ไหนได้จริงๆแล้วนะครับมันไม่ใช่ครับ อ่า ก็เนี่ยครับ ก็ถ้าใคร อ่านไม่ทันคลิปนะครับก็สต็อปอ่านเอาได้นะครับ คือผมขอโทษจริงๆครับผม ที่ทำคลิปผิดพลาดไปนะครับก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่าคงไม่ว่ากันเนาะคนเรามันก็มีผิดพลาดกันบ้างเนาะเข้าใจผิดกันบ้างอะเนาะ อ่าอย่าว่ากันนะครับ ก็ฝาก มาบอกแค่นี้ครับ มาบอกว่าเออทำคลิปนั้นน่ะทำผิดไปนะครับนี่จริงๆแล้วต้องเป็นคลิปนี้นะครับ อ่าก็มาบอกกันแล้วครับก็ขอโทษจริงๆครับขอโทษขอโทษทุกท่านที่รับชมนะครับอ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาบอกกันแค่นี้ครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ย้ำนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกด ถ้าให้เลือกว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้เลือกกดเลยสักอย่างนะครับ ผมขออย่างเดียวครับ คือกด Subscribe นะครับ อ่า ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ